ครับผมเด็กชายนภัสสิเป้า2/2เลขที่6วันนี้จะมา
กรวดน้ำ
หัวน้ำ
เดี๋ยวนะลูก ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศบุญกุศล
ขออุทิศบุญกุศล
จากการสวดมนต์
จากการสวดมนต์
เจริญภาวนานี้
เจริญภาวนานี้
ให้แก่
ให้แก่
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ที่เคย
ที่เคย
ล่วงเกินท่านไว้
ที่เกินท่านไว้
ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตทั้งชาติ
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ชาติ
ชาติ
ไม่ว่าจะอยู่
ไม่ว่าจะอยู่
ภพภูมิใด
ภพภูมิใด
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ได้รับผลบุญ
ได้รับผลบุญ
นี้
นี้
ที่มีความทุกข์
ที่มีความทุกข์
ขอให้ได้พ้นจากทุกข์
ขอให้ได้พ้นจากทุกข์
ท่านที่มีความสุข
ท่านที่มีความสุข
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เมื่อเจ้ากรรมนายเวร
แม่เจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ได้รับ
ได้รับ
กุศลผลบุญ
กุศลผลบุญ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ตั้งจิต
ตั้งจิต
อุทิศให้
อุทิศให้
นี้แล้ว
นี้แล้ว
โปรดอนุโมทา
โปรดอนุโม
ทนาบุญ
ทนาบุญ
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ให้ถึง
ให้ถึง
ความเป็นผู้พ้นทุกข์
ความเป็นผู้พ้นทุกข์
ด้วยอำนาจ
ด้วยอำนาจ
บุญที่อุทิศ
บุญที่อุทิศ
ให้นี้
ให้นี้
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุลูก